สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแอดยีน ชาแนล หรือว่าแอดยีนสายรูดนะจ๊ะ ก็บางวันก็รูดเจอ บางวันก็รูดไม่เจอนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังคำเตือนกันสักนิดนะจ๊ะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังแนวทางฮานอย3นอยกันต่อเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 6 ก็มาสรุปวันที่ 5 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ว่าแอดยีนให้เม็ดเดียวให้ตัวไหนจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยจ้า ฮานอยนะคะ ในงวดวันที่ 5 นะคะ เดือน 7 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ ก็เม็ดเดียวก็คือตัวเดียวนะคะสำหรับแอดยีนเนาะให้ตัวเดียว เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะ ก็ให้เด่นที่ 7 7 นะคะ วิ่งรูดที่ 7 นะจ๊ะ ในตารางก็โอ้ยเสียดายเนาะ ดูสิให้ 62 มา 16 ให้ 49 มา 46 พี่น้องจ๋า เอ้ย เป็นอะไรที่เสียดายเนาะ 46 เสียดาย เสียดายจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับแนวทางในตารางเนาะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเหมือนกันนะคะ ถ้าวันไหนตัวเด่นมา ในตารางก็ไม่ค่อยจะมานะจ๊ะ แต่ถ้าวันไหนตัวเด่นไม่มา ในตารางก็ปังนะคะ แปลกเนาะ สับกันจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าเนี่ยบางวันตัวเด่นไม่มาเลยเนาะ ตัวรูดไม่มาเลยในตารางมาแบบเต็มๆ ก็ วันนี้ตัวเด่นมานะคะ ตัวเด่นมานะจ๊ะ ก็ตัวเด่นตัวรูดตัววิ่งมานะจ๊ะ ให้ตัวเดียวเนาะ ก็มาแบบ เบิ้ลๆเลยนะจ๊ะ 7 7 เต็มๆเนาะ ดู 3 ตัวพี่น้อง 987 มา 877 วันนี้ยีนไม่ได้เจาะเบิ้ลให้เนาะ วันไหนเจาะเบิ้ลนี่มาแบบไม่เบิ้ล วันไหนเจาะไม่เบิ้ลก็มาแบบเบิ้ลเบิ้ล แอดยีนก็ไม่ค่อยจะแม่นนะจ๊ะสำหรับ3ตัวเนาะ ก็ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้เนาะ ก็ยีนก็ลงให้เป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความ บันเทิงนะคะ ชมเพื่อความลุ้นเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะ วันนี้7มานะคะ มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ มา 76 เนาะ เฉพาะกิจก็เข้านะคะเข้าบ่อยนะคะเฉพาะกิจ7667นะคะ ส่วนรอบพิเศษก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบพิเศษรอบเฉพาะกิจนะคะมา2รอบเลยนะคะมา2น้อยนะจ๊ะวันนี้7667แล้วก็77นะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ76 76กับ77นะคะ ตามกันมาติดๆนะจ๊ะ3ตัวก็ดูสิ นิดเดียวพี่น้องจ๋า เสียดายจังเลย3ตัวนี่ หายากเหลือเกินนะจ๊ะก็เนาะ พอตัวรูดมาปังๆก็โอเคแล้วเนาะพี่น้อง3ตัวเป็นอะไรที่หายากเนาะก็ ค่อยๆลุ้นกันไปนะจ๊ะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะที่โชคดีกันในรอบเฉพาะกิจและพิเศษนะคะรอบพิเศษนะคะสำหรับ ปกติมานะคะตัวเด่นมา7นะคะสายวิ่งโอเคนะคะสายวิ่งมานะจ๊ะสายรูดไม่มานะจ๊ะ รอบปกติรอบ VIP นะคะ ก็วันนี้มา2น้อยนะจ๊ะ3น้อยกับตัววิ่งนะคะ ก็สำหรับชุดวินวันนี้เนาะชุดวินก็เข้าเหมือนกันนะคะ ชุดจับวินก็เข้านะคะ7667เฉพาะกิจนะคะแล้วก็ เบิ้ล77นะจ๊ะ ตอนแรกนะคะก็ถ้าท่านไหนเข้ามารับชมแล้วก็ ชมให้จบคลิปนะคะเพราะว่า บางที อย่างวันที่5เนาะแอดยีนลงกันเบิ้ลให้นะคะลงกันเบิ้ลให้ แต่ลืมเขียนให้ทีนี้ก็พอนึกได้ก็เลย มาลงให้ตอนท้ายเนาะบางท่านก็อาจจะ ดูเพลินๆแค่ เริ่มเนาะอาจจะดูไม่สุดท้าย ถ้าใครดูไม่สุดท้ายชุดนี้นะคะรอบนี้ก็คงจะพลาดไปนะคะ006677นะคะเพราะว่ายีนลงให้นะคะถ้าใครดูจบก็จะเห็น แต่ถ้าดูไม่จบก็จะไม่เห็นนะคะการเบิ้ลเนาะเพราะว่าอยู่ตอนท้ายๆเลยนะคะ ก็ดูสิคะชุดจับวิน ไม่มี1นะคะถ้ามี1นี่เข้า701เลยนะคะดูดิ706 702 703ดันมา701 2มาอยู่ข้างล่างซะงั้น พลาดตามเคยจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ตามลุ้นตามชมกันต่อในงวดวันที่6กันเลยนะจ๊ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะ วันที่6นะคะเดือน7ปี64นะคะแนวทางนะคะ 5 หน่อย 3 หน่อยนะจ๊ะ หรือว่าใครจะไปลุ้นเฉพาะกิจจีนก็ไม่ห่วงนะคะ ก็ ลุ้นได้ทุกหน่อยจากสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ตัวเดียวโดดๆเม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาตัวรูดตัวเด่นรอบพิเศษ หรือว่าจะมา 3-4 หน่อยเลยนะคะ แนวทาง วินในตารางนะคะ ก็จะให้ 70 58 93 14 นะคะ ก็คู่ที่ชอบในตารางนะคะ ก็มีคู่นี้กับคู่นี้นะคะ ก็สามารถลุ้น ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นก็สามารถจับในตารางลุ้นได้นะจ๊ะ หรือว่าจะเอาตามที่ยีนวางไว้ก็ได้นะคะ สำหรับตัวเด่นก็จะมีตัวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะ วิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ ก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสำหรับแอดยีนสายรูดก็รูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดบึ้มจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้มาตัวรูดนะคะ ขอให้มาตัวรูดนะจ๊ะ รอบพิเศษรอบปกติ หรือว่าจะมาทั้ง3รอบ4รอบ นะคะ ก็คู่ที่ชอบนะคะ ช่วงนี้เบิ้ลมาบ่อยเหลือเกิน การไว้ก็ดีนะคะ การไว้ก็ดีนะคะ แถวล่างชอบหมดเลยพี่น้องจ๋า คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อย่าชะล่าใจนะคะกับคู่ที่แอดยีนไม่ได้เน้นเนาะ เพราะว่าก็ดูแล้วแอดยีน เน้นไม่ค่อยแม่นนะจ๊ะ เน้นตัวชอบไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็พูดตรงๆเลยเนาะ ก็ วิ่งได้รูดได้จวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้า สำหรับ3ตัวนะจ๊ะ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะ แอดยีนอาจจะไม่ค่อยแม่นนะจ๊ะ ไม่แม่นเลยแหละ3ตัวนี่ไม่เคยจะ ก็นานๆเข้าทีนึงเนาะ ก็เข้าทุกวันก็ อยากให้เข้าทุกวันอยู่เนาะ ในตารางตัวนี้อาจจะไม่มีนะคะ แต่อยากให้ อยากจะให้เนาะ แถม ตามนี้เลยนะคะก็ขอให้มาขอให้ โดนนะคะขอให้มาตัวที่วางให้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ สำหรับ3ตัวนี่ไม่เน้นนะจ๊ะไม่เน้นไม่เน้นก็ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะคะก็ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะจ๊ะสำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะจ๊ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้าสวัสดีค่ะ